คุณรู้หรือไม่ว่าการจากไปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงกำลังส่งผลกระทบลึกซึ้งต่อชีวิตประจำวันของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแวดวงบันเทิง และกิจกรรมสาธารณะที่เรารอคอย มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า และเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุด ผู้จัดงานหลายราย จึงตัดสินใจเลื่อน หรือยกเลิกอีเวนต์และคอนเสิร์ต ในช่วงสุดสัปดาห์นี้รวมถึงตลอดเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าคุณกำลังวางแผนเข้าร่วมงานเหล่านี้อย่าพลาดที่จะเช็คข้อมูลล่าสุดที่นี่เลยนะคะเราจะมาอัปเดตให้คุณแบบละเอียดเพื่อ เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสำคัญ แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังเร่งมือเต็มที่ โดยนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เรียกประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี แบบด่วนพิเศษณตึกบัญชาการทำเนียบรัฐบาลเพื่อกำหนดกรอบการจัดพระราชพิธีต่างๆ และตั้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสำหรับมือใหม่ ที่อาจสงสัยว่านี่คืออะไรลองนึกภาพว่ามันเหมือนการวางแผนงานใหญ่ระดับชาติ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมพระเกียรติและเรียบร้อย แต่ในขณะเดียวกันผู้จัดงานอีเวนต์และคอนเสิร์ตที่กำหนดไว้ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และช่วงเดือนพฤศจิกายน ก็เริ่มทยอยประกาศเลื่อนหรือยกเลิกผ่านทางโซเชียลมีเดียตั้งแต่เช้ามืดเลยทีเดียว เหตุผลหลักคือเพื่อน้อมเกล้าถวายราชสักการะและแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ซึ่งเป็นธรรมเนียมที่ช่วยให้สังคมรวมใจเป็นหนึ่งเดียว ในยามทุกข์ยาก และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไป เพราะการตัดสินใจเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องชั่งน้ำหนักระหว่างความเคารพ และผลกระทบต่อผู้ที่รอคอยงานเหล่านี้มานาน ทีมงานจากประชาชาติธุรกิจได้รวบรวมรายชื่องานที่ประกาศเลื่อนหรือยกเลิกแล้ว มาให้คุณที่นี่ และเราจะอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้คุณติดตามได้ง่ายๆ ไม่ต้องค้นหาเองให้เหนื่อยถ้าคุณเป็นแฟนตัวยงของศิลปิน หรือกิจกรรมเหล่านี้ลองเช็คดูว่าอะไรกระทบคุณบ้างนะคะ เริ่มจาก Wednesday Song Vol. สิบห้า ที่เดิมกำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การขายบัตรที่เคยวางแผนเปิดจองในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดแล้วค่ะ ซึ่งสำหรับแฟนๆ ที่กำลังตื่นเต้นรอคอยคอนเสิร์ตสุดมันในคืนวันพุธแบบนี้มันคงน่าเสียดายแต่เข้าใจได้เลยว่าทำไมต้องทำแบบนี้เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสแสดงความเคารพก่อน ส่วน BNK สี่สิบแปด กับงาน สิบเก้า ที เอช Single Color Conving Roadshow Page อย่างเป็นทางการของ BNK สี่สิบแปด ได้ประกาศยกเลิกกิจกรรม มินิคอนเสิร์ต ที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงนะคะกิจกรรมสนุกๆ อย่าง Trick or Touch และ Merchandise Cafe ยังคงดำเนินตามปกติเหมือนเดิม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติม พวกเขาจะแจ้งให้ทราบทันที ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับตัวให้เหมาะสม โดยยังคงมอบความสุขให้แฟนๆ ในส่วนที่เป็นไปได้ และนี่คือจุดที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่างกัน บางคนอาจคิดว่าการยกเลิกบางส่วน แต่ไม่ทั้งหมด มันยุติธรรมหรือเปล่า ลองคิดดูสิคะถ้าคุณเป็นผู้จัดคุณจะเลือกยังไง มาดูคอนเสิร์ตต่างชาติกันบ้างกับ สองพันยี่สิบห้า ZHOU YIRAN Run on Track in Bangkok ที่กำหนดไว้ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Lifestyle กมวบริษัทซีโนล็อก ในฐานะผู้จัดได้หารือร่วมกับทีมศิลปิน ZHOU YIRAN แล้ว ตัดสินใจเลื่อนการเปิดขายบัตรออกไปชั่วคราว โดยจะแจ้งกำหนดการใหม่ในภายหลัง ซึ่งสำหรับแฟนเคป๊อปหรือศิลปินเอเชียที่หลงใหลในสไตล์ของ ZHOU YIRAN การรออีกนิด เพื่อความเคารพนี้คงคุ้มค่ากับการแสดงที่ยิ่งใหญ่ ในอนาคต อีกงานหนึ่งที่เลื่อนคือ Instagram ธี่หยดสาม Run จากช่อง สาม ที่เดิม จะจัดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประปาแม้นศรี หลังเก่า ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาคณะผู้จัดขอเลื่อนออกไปก่อน และสัญญาว่าจะแจ้งวันใหม่ให้ทราบ ซึ่งถ้าคุณชอบกิจกรรมวิ่งหรืออีเวนต์ไลฟ์สไตล์แบบนี้มันเป็นโอกาสดีที่จะได้พักผ่อน และเตรียมตัวให้พร้อมยิ่งขึ้น สำหรับ Workshop DIY Herbarium Frame ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ร้าน จี เอ็น ชาสยามพารากอน เจ้าของพื้นที่ประกาศยกเลิกกิจกรรมนี้เรียบร้อย พร้อมขออภัยต่อความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าคุณเป็นคนชอบงานคราฟต์หรือทำของแฮนด์เมด การยกเลิกนี้เปิดโอกาส ให้คุณลองทำที่บ้านเองก่อนได้นะคะ โดยใช้ใบไม้แห้งและกรอบรูปง่ายๆ เพื่อฝึกฝนทักษะ งานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเทศบาลนครอุบลราชธานีก็ประกาศยกเลิกการจัดในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณท่าน้ำสำนักงานเจ้าอุบลราชธานีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นกีฬาที่สืบทอดมานานการยกเลิกนี้แสดงถึงความเคารพที่ลึกซึ้งต่อประเพณีราชวงศ์ ปิดท้ายด้วยฟุตบอลจตุรมิตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะจัดในวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานอนุกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์ แจ้งว่าคณะกรรมการมีมติเลื่อนการแถลงข่าวที่เดิมกำหนดวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกไปก่อนเพื่อประชุมหารือในที่ประชุมใหญ่ และหาข้อสรุปสำหรับการจัดการแข่งขันต่อไป ซึ่งสำหรับแฟนฟุตบอล โรงเรียนเก่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำวัยเยาว์การเลื่อนนี้ช่วยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างเหมาะสม แต่ที่นี่คือส่วนที่อาจจุดประกายความถกเถียง การเลื่อนงานเหล่านี้ เพื่อถวายอาลัยเป็นการแสดงความเคารพที่แท้จริง หรือมันกระทบเศรษฐกิจ และความบันเทิงของประชาชนมากเกินไป บางคนอาจมองว่าควรเลื่อนทั้งหมด เพื่อความเป็นเอกภาพแต่บางคนคิดว่าบางงาน ควรดำเนินต่อเพื่อให้ชีวิตปกติไหลลื่นคุณคิดยังไงคะ มาคอมเมนต์แบ่งปันความเห็นกันด้านล่างเลยนะว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่และเหตุผลของคุณคืออะไร เราอยากฟังทุกมุมมอง เพื่อให้บทสนทนานี้มีคุณค่ามากขึ้น